ตลาด ตลาดนี่เวลามันดีอย่างหนึ่งคือพี่น้องครับแต่แม่น ถ้าเวลาหนาหนา หนาฝนก็มันก็ไม่ขี้ฝุ่น ถ้าแม่นหนาหนานี้มันก็บ่มีขี้ตมสลับกันครับผมพี่น้องครับผมเอา ไป เหมือนกันครับผม
แต่ลงมาเป็นอะไรแจกครับ
อ่ะมือหลายบ่ หลายหลายวะเนี่ย มูลาไปไหนครับนี่หัวหน้า
ว่าว่าหาหมื่นเจ็ด
ฮะ
หาหมื่นเจ็ด
มูล่ามูล่ามูล่า ห้าสิบเจ็ดเนาะเออพี่น้องครับ งามๆเลย เอาเบิ่งเอาพี่น้องเด้อ มูล่ามูล่าห้าสิบเจ็ด เขาเบิ่งเบิ่งง่ายตัวมูล่าออกดำๆเนี่ยสีดำๆ <coughs> มีเลขโทรบ่ล่ะหัวหน้า
มีอยู่
ใส่มา
ศูนย์หกสี่
ครับ
หนึ่งห้าแปด
ครับ
ศูนย์หกสี่
ใส่มา เอาไหมไหม ศูนย์ยังก่อน
ศูนย์หกสี่
ครับ
หนึ่งห้าแปด
ครับ
แปดเจ็ดสอง
เออมาชอบสมาธิพี่น้องเด้อรายละเอียดผมสิบอกรายก็นี่ไว้ไหนเพราะมันผิดระเบียบของทั้งทั้ง ทั้งไอ้ชุมชนของแต่ละช่องว่าจะเป็น ให้โทรมาถามเอาเองครับผม เนาะ สอบถาม ไปพี่น้องไปยาวๆเลยพี่นี่
มันรู้ว่าผมผมพามาสื่อได้ดิผมไม่ได้
ปึ๊บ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 โอ้ ทายลำบาก เอ้ยนั่นแหละหัวหน้าหมอไหนมายังอ่ะ เดี๋ยวนะ ลบออกก่อน ได้งวดหรอปะ ได้ยังเอ้ยได้ได้ควายหรอปะ เออเอาเดี๋ยว เอาก่อน ต้นนี้ทายต้องลำบากระวังนิดนึงพี่น้องครับผม มา มาพอ ให้ห้อย ทีมงานด้วยกันครับผม บอกบอกบอกเลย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  บอกเลย
ได้บุญกฐิน
เท่าไหร่นี่
ว่าครับ
หกหมื่นกว่าเนาะ เออใครเข้ามาก่อนเร็ว ใครเข้ามาก่อนนี่ <laughs> สูง บักทกใหญ่รอพี่น้องผมถึงว่า บักอ่างลางเลย หกหมื่นกว่า ราคานี่ ถือถือถือในตลาดเนาะ ปอดพี่น้องก็จะสีบอกตัวนี้ หก
ใช่นะครับ
เขาไล่บ่ได้พี่น้องครับ เขาหามเว้าด้นตัวเขาหามเว้าร้ายนะ ทายแม่ไม่สิเนี่ยไซเบอร์มาอย่างเดียวเลย
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สี่หกสี่
ครับ
แปดห้าเจ็ดแปดครับ
ถูกต้องมักชอบโทรมาถามเขาเองเด้อพี่น้องเด้อ เขาหามทั้งช่องเว้าร้ายพี่น้องทายมั่งสิละไอ้เรื่อยสิละ พอไล่เอาไปได้พิษพิษเข้าหมดเลย ไปยังไปเลย ตอนนี้ผมถ่ายทอดอยู่ตลาดงัวก่อนนะพี่น้องเด้อเอ้ยตลาดควายก่อนนะ เดี๋ยวขอไปตลาดงัวต่อไปนะ อืด มูล่ามูล่า นี่ก็มูล่าบ่ถึงเงินคนไหนเฮ้ย มูล่าว่าต้นนี้
บ่
เมื่อยังเนี่ยยังนี่เฮ้ยเนี่ย ฮะ
กล้วยบ้านนี้นะ
ใช่บ้านบ่เออ
ครับไปเลยครับ
บักแน่นปักเนาะตีเป็นเนื้อเนาะ ข้อนี่ข้อนี่บักไงเลยวะ เท่าไหร่อ่ะเปิดบ้าง
สี่เจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดเด้อ มักสอบโทรมามาถามกันเราเองครับพี่น้องครับ ทั้งช่องบ่บ่มีหยังจะยานพี่น้องให้โทรมาหาเจ้าของงัวเอ้ยเจ้าของควายไหม ผมไปท่านเขาตลาดงัวเนี่ยพี่น้องผมถ่ายตลาดควายก่อนนะ เปิดคลิปก่อนนะ เอาประมาณนี้พี่น้อง ถ่ายไปตอนระมัดระวังนิดนึงว่าเห็นนี่ ก้นด่าก็ว่าเห็นนะตะไลายตรงนี้ อ่ะใส่เลขมาลูกพี่ ครับ ครับ เออโทรมาถามเองพี่น้องครับผม โอ้ย